ครับก็สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีซีทุกคนคือเก่าครับ วันนี้ผมก็สิพามาขุดมันอีกเนาะครับ บ่มีเงินใส่ครับพี่น้องเอ้ย งานก็บ่ได้ไปเฮ็ดไส รับจ้างก็บ่ได้ไปครับผม ดีแน่แต่ว่ามีมันขุด เอาออกพอได้ใส่ครับ 10ร่องครับพี่น้อง นี่เอาออกรอบแรกเอาออกไปรอบบางหัน10ร่องในเงิน 3,000 กว่าบาทครับ ประมาณ100 เมตรนี่แหละ ความยาวร่อง 10ร่อง 3,200 กว่าบาท บาท60ครับตอนนั้นผมขาย มื้อนี้บาท90ครับ 10ร่องคือกัน หาเบิ่งสิได้จักบาทครับพี่น้องมื้อนี้ ครับหัวมัน ครับผม หัวหน่อยหัวใหญ่สมกันไปครับมันก็ได้ ฮักครับผม ฮัก สมต้นเนาะครับพี่น้อง คันต้นน้อยก็อยากหัวหน่อยเนี่ย ครับ ดกอยู่ครับถือว่าโอเคอยู่ นะครับผมก็สิดึงไปพุ่นเนาะ มัน ครับตอนนี้ผมก็ได้เก็บขึ้นรถหลายเติบแล้วเนาะครับนี่ อันนี้ก็สิไปฟันหัวซอยแม่บ้านเพิ่นก่อนเนาะครับ มื้อนี้ขุดของเจ้าของเองครับ ก็เลยบ่ได้เอิ้นคนมาซอยบ่หลายเนาะครับขุดออกรถหนึ่ง มัน10ร่องครับ แล้วไปฟันหัวซอยแม่บ้านก่อนครับจึงสิเก็บขึ้นให้เพิ่นอีก ครับก็เดี๋ยวนี้ก็กำลังสิเบิดแล้วนะครับ มันที่ผมดึงขึ้นมาให้แม่บ้านมื้อเช้าครับ ฟันหัวซอยกันกับแม่บ้าน เดี๋ยวผมสิไปเก็บขึ้นมาให้แม่บ้านอีกครับ ครับมันที่ยังบ่ทันได้เก็บ แล้วครับ นี่พุ่น หน้ารถซื้อหน้ารถขึ้นไปครับรถเขาข้องกลางครับผม ครับสิเก็บมาเมื่อเช้า ตอนนี้ใกล้สิเต็มแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิเก็บขึ้นให้แม่บ้านไปตัดหัวอีกครับ ครับ ก็แล้วเนาะครับพี่น้อง ออกมาแต่ไฮ่แล้วครับ แล้วแล้วครับ ครับ สิได้จักบาทแล้วเนาะครับพี่น้อง ไปขายมันก่อนครับ ไปครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปในเพียงส่ำนี้เนาะครับ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจผมนำนะครับ สวัสดีครับ